กินหมี่ขาวขาหมูค่ะ อันนี้อิ่มสั่งขาหมูแบบติดหนังด้วยค่ะ ใครกลัวอ้วนนี่กินไม่ได้นะคะเมนูนี้ กินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดค่ะ ทางไปกาดแม่เหียะ ร้านอยู่ตรงข้ามกับเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ลองดูเซเว่นอีเลฟเว่นจะอยู่อีกฟากหนึ่ง ร้านก็อยู่อีกฟากหนึ่ง ติดติดกับร้านนี้เขาก็จะเป็นซักอบรีดนะคะ นะคะ น่ากินไหมคะ เขาทำขาหมูอร่อยค่ะ ให้ดูค่ะ เดี๋ยวดูตอนอิ่มปรุงนะคะ นี่ชอบเผ็ดใส่พริกป่นเยอะมาก น้ำส้มค่ะ น้ำตาล ดูค่ะ เครื่องปรุง